ที่ญี่ปุ่นมีฤดูกาลสี่ฤดู แล้วฤดูกาลนี้มีความเกี่ยวข้องกับอาหารญี่ปุ่นอย่างมากเลยครับ ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องวัตถุดิบตามฤดูกาล ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ和食อย่างมากเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ถ้าพูดถึงฤดูกาลในญี่ปุ่นเนี่ย คนญี่ปุ่นก็จะมี image ถึงการเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งปีครับ ตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็มีช่วงฝนเป็นฤดูร้อน ฤดูหนาว เป็นแพทเทิร์นเลยครับ สำหรับคน Thai อย่างเราเราอาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่ เพราะว่าบ้านเรามีแค่ฤดูร้อนกับฤดูร้อนมาก หรือถ้าเป็นบ้านเกิดผมที่หาดใหญ่ก็จะมีแค่ฤดูฝนน้อยกับฤดูฝนมากครับ แล้วอาหารกับฤดูกาลเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร เราจะเห็นความเกี่ยวข้องของฤดูกาลกับอาหารได้ชัดเจนจากพวกผักผลไม้เลยครับ ลองนึกดูว่าที่บ้านเราเนี่ยบางฤดูก็จะมีผลไม้หรือว่าผักอร่อยๆราคาถูกๆมาให้เรากิน แต่ถ้าเป็นนอกฤดูอาหารพวกนี้ก็จะแพงแล้วก็หาของอร่อยได้ยาก ที่ญี่ปุ่นก็เหมือนกันเลยครับ ถ้าเป็นผักผลไม้ในฤดูเนี่ยนอกจากอร่อยมากแล้วราคาก็ยังถูกกว่าหลายเท่าเลย ยกตัวอย่างเช่น ผมชอบกินผักโขมมากครับ ถ้าเป็นฤดูร้อนที่อากาศร้อนหน่อยก็จะราคาถุงละ สี่ร้อย เยน หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวที่อากาศเย็นๆเลยเนี่ย ราคาก็จะไม่ถึง หนึ่งร้อย เยนครับ หรือว่าราว สามสิบ บาทเอง ซึ่งต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลย แล้วดังนั้นถ้าใครได้มาญี่ปุ่นในช่วงเวลาต่างๆเนี่ย ผมก็แนะนำให้รับประทานของประจำฤดูหรือว่าชุน ชุน ซึ่งแปลคร่าวๆได้ว่าประจำฤดูหรือว่าตามฤดูครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาแบ่งฤดูเป็นสี่ฤดูหลักๆ ได้แก่ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาว เขาก็นิยมเอาวัตถุดิบประจำฤดูนั่นแหละมาทำอาหาร เพื่อให้ได้ความอร่อยของแต่ละฤดูออกมาครับ ในตอนนี้จะขอพูดแค่สองฤดูก่อนนะครับ เพราะว่าข้อมูลเยอะมากเลย เริ่มกันที่ฤดูที่หนึ่งคือฤดูใบไม้ผลิ ภาษาญี่ปุ่นว่าฮารุ ฮารุ เป็นช่วงเดือนมีนาคม เมษายน แล้วก็พฤษภาคม อืม เพิ่งผ่านพ้นไปนี่เอง ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเป็นฤดูที่อากาศอุ่นขึ้นจากฤดูหนาว อาหารในฤดูนี้ก็จะเน้นการใช้กลิ่น แล้วก็ความขมอ่อนๆจากผักครับ รสชาติของผักฤดูใบไม้ผลิเนี่ยจะออกขมๆ เพราะว่าใช้ความอดทนหน้าหนาวมาแล้วค่อยตื่นในฤดูนี้ เพราะฉะนั้นผักพวกนี้ก็เลยมีฤทธิ์ทำให้เรากระปรี้กระเปร่าแล้วก็ตาสว่างครับ อาหารในฤดูนี้เนี่ยก็จะนิยมทำเป็นสีชมพูชมพูเหมือนกับดอกซากุระครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลิว่าฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้วนะ ดอกซากุระก็จะเบ่งบานเต็มที่ หรือบางครั้งเขาก็จะเอาดอกซากุระดองเกลือเนี่ยนะครับมาประดับอาหารด้วย ผักในฤดูใบไม้ผลิก็ได้แก่ หน่อไม้ ขึ้นช่ายฝรั่ง กะหล่ำปลี แอสพารากัส ส่วนอาหารทะเลในฤดูนี้มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ได้แก่ ไท ไท หรือว่าปลาไท ซึ่งเป็นปลากระพงแดง ปลานี้เนี่ยเป็นที่มาของขนมไทยากิครับ ที่เป็นขนมไส้ถั่วแดงที่เป็นรูปปลา ที่เมือง Thai เคยขายเป็นครัวซองไทยากิที่อร่อยอร่อยนะครับ ซาวาระ ซาวาระ หรือว่าปลาทูสเปน ใครชอบกินหอยก็ฤดูนี้ก็มีหอยสองชนิดหลักๆได้แก่ ฮามากุริ ฮามากุริ หอยฮามากุริ แล้วก็อาซาริ อาซาริ หอยอาซาริครับ ต่อไปเป็นฤดูร้อน ซึ่งภาษาญี่ปุ่นว่านัตสึ นัตสึ เป็นช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม และก็สิงหาคมครับ ฤดูร้อนเนี่ยเป็นฤดูที่มีผักหลากหลายที่สุดเลย แล้วก็ถูกที่สุดด้วย ผักหลายๆอย่างก็ช่วยป้องกันอาการป่วยจากอากาศที่ร้อนเกินไปด้วยครับ ผักในฤดูนี้ก็จะเป็นผักที่มีฤทธิ์ทำให้ร่างกายเย็น อย่างเช่น มะเขือเทศ มะเขือ แตงกวา ส่วนปลาในฤดูนี้ผมก็ชอบมากเลยครับ อย่างเช่น อาจิ อาจิ ปลาอาจิ อิวาชิ อิวาชิ ปลาซาดีน อุนางิ อุนางิ ปลาไหล ฮาโมะ ฮาโมะ ปลาฮาโมะ แล้วก็อายุ อายุ ปลาอายุครับ เขาก็จะนิยมเอาปลาพวกนี้มาย่างทั้งตัว แล้วก็ปลาบางชนิดเนี่ย อย่างเช่นปลาอายุ ก็สามารถกินได้ทั้งตัวทั้งกระดูกเลย อร่อยมากครับ แล้ววันนี้ก็แนะนำวัตถุดิบไปเยอะมากเลย ถ้าใครได้มาเที่ยวญี่ปุ่นตรงกับช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูร้อน ก็ลองหาอาหารพวกนี้รับประทานดูนะครับ เรามาทบทวนศัพท์ที่ได้เรียนรู้ในตอนนี้กันดีกว่าครับ เริ่มจากชุน ชุน ประจำฤดูหรือว่าตามฤดู ฮารุ ฮารุ ฤดูใบไม้ผลิ ไท ไท ปลาไทหรือว่าปลากระพงแดง ซาวาระ ซาวาระ ปลาทูสเปน ฮามากุริ ฮามากุริ หอยฮามากุริ อาซาริ อาซาริ หอยอาซาริ นัตสึ นัตสึ ฤดูร้อน อาจิ อาจิ ปลาอาจิ อิวาชิ อิวาชิ ปลาซาดีน อุนางิ อุนางิ ปลาไหล ฮาโมะ ฮาโมะ ปลาฮาโมะ อายุ อายุ ปลาอายุ แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า คำและสำนวนครับ อย่าลืมติดตามศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube และ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากให้ใครเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมแนะนำรายการนี้ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ